สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้เรายังคงติดตามการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรกนกวรรณวิลาวัลย์ค่ะ โดยท่านได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกศน.ศรีสะเกษค่ะ พบปัญหาการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยท่านได้มีการสอบถามนักศึกษากศน.นะคะว่าต้องการอะไรนักศึกษากศน.ก็บอกว่าต้องการให้นายกรัฐมนตรีค่ะ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศและก็ฟังเสียงความต้องการของนักศึกษากศน.ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านนายกนะคะ หนูนางสาวปิยพรหมายกล้าค่ะ เป็นนักศึกษากศนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เอ่อ อันนี้คือเรื่องที่อยากร้องเรียนนะคะ คือ <laughs> ก็คือเหมือนเวลาเราเข้าเรียนออนไลน์นะคะ เหมือนแบบว่าเน็ตบางที่มันจะไม่เสถียร คืออยากให้แบบว่าปรับปรุงหน่อยนะคะ คือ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 ในความที่ว่าใช้ ห้าจี เหมือนกับใช้ สองจี สามจี อยู่อะค่ะ อันนี้คือตามตรงนะคะ แต่ว่าจะโกรธไหมหนูก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้คือความจริง เพราะว่าบางบางที่หรือว่าในกศนอะค่ะ เหมือนเน็ตมันจะช้าไปนิดนึง เหมือนแบบว่าถ้าเผื่อใช้เยอะนะคะ เน็ตมันจะไม่ค่อยเสถียรค่ะ ก็อยากให้ปรับปรุงด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องจริงอันนี้เขาก็จะมาโทษกศนไม่ได้คราวนี้นายกก็อยากถามว่าเป็นเป็นบริการเน็ตของอะไรที่ศรีสะเกษใช้ท่านผอกศนจังหวัดและอำเภอช่วยตอบ
ที่กศนทั้งจังหวัดเนี่ยทุกวันนี้ก็จะเป็นว่าเช่า
ค่ะ
เช่าอินเทอร์เน็ตตามงบประมาณที่
ค่ะ
จัดสรรมาแต่ว่า
ค่ะ
rate ในการเช่าก็เหมือนกันทุกอำเภอนะครับ
อืม
ก็จะเป็นของบางอำเภอก็เป็นแคทเทเลคอมบ้างบางบางที่ก็จะเป็น ที โอ ที
ค่ะ
นะครับแล้วแต่การบริการพื้นที่แต่เรื่องที่พูดถึงเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงแล้วนะครับก็ต้องก็ต้องยอมรับว่า
อืม โอเค ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรให้บริการสัญสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
ไม่ดี
ไม่
ไม่เสถียร
ไม่ไม่เพียงพอความเร็วไม่ได้
ความเร็วไม่ได้อ่าแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องการเรียนออนไลน์
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยระบบการเรียนของกศนก็เน้นการเรียนออนไลน์ให้กับนักศึกษา